เดี๋ยว เอาอย่างนี้เอางี้ผมอยากจะเริ่มต้น เล่าให้พวกเราฟังถึงไอเดียที่เราสองคนกำลังจะทำก่อน
ได้ได้ได้
คือ perspective เนี่ยก็ติดต่อไอ้นันเน็กไป
ครับ
อยากสัมภาษณ์ไอ้นันเน็ก แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า รูปแบบเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าทีมงานชื่อว่าหญิง ก็คุยกับผมก็พยายามหาข้อมูล เวลาจะมีใครมาสัมภาษณ์เราเนี่ยเขาจะส่งครีเอทีฟมาเล่ามาหาข้อมูลก่อน
อืม
พอผมให้ข้อมูลไปสักพักผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย พี่แม่งไม่มีเรื่องใหม่ในชีวิตเลยว่ะเรื่องใหม่ในชีวิตกูเกิดไม่ทันเลยว่ะเอางี้เนื้อหาที่จะพูดคุยเนี่ยมันอาจจะไม่ต่างจากเดิม ว่างานนี้สบายกว่านั้นงานนี้สบายกว่านั้น โอเคสามารถมาได้เรื่อยๆเฮ้ยมีกล้องเฮ้ยเอาไป
ผมอยากรู้มากเลยเมื่อกี้ตอนผมเข้ามา
อะไรฮะ อ่ะ
คนที่พิมพ์คุยกับคุณคือน้าเน็กนะแต่ผมไม่รู้ว่า
โถ่ไอ้เหี้ยมึงไม่น่าไปบอกเขาเลย
คือน้าเน็กผมไม่รู้ไงว่าน้านินทาอะไรผมเปล่าทำไมเสียงหัวเราะเลย
ไม่ได้นินทาเลยคนก็เลยรู้เรื่องพรหับเลยดูดิ มึงปิดพรหับทำไมวะผมโคตรโกรธเลยอ่ะ
คือน้าเน็กคือน้าเน็กเออ
แต่ไม่เป็นไร กูสนิทกับหน่วยแบไตมันสามารถมีช่องทางอื่นแล้วเดี๋ยวจะลงหน้าเพจนะฮะว่าเข้าพรหับได้ทางไหน แต่ถ้าลงหน้าเพจเรารัฐบาลก็รู้เปล่าวะ
อืม
โอเคนั่นไม่ใช่ประเด็นเล่าก่อนทีนี้ก็เลยคุยกับน้องว่าเฮ้ยเรื่องราวในชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนการสัมภาษณ์เดิมๆนี่แหละที่พูดไปเยอะมากเราลองมาเปลี่ยนวิธีการไหมเพราะว่าเอาจริงๆเราสองคนก็รู้จักกัน
ครับ
แต่มีเรื่องที่เราไม่รู้เรื่องกันมากมาย
เยอะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของวิธีการแบบนี้และที่มันก็คือว่าได้เจอหน้าเจอตาผู้คนด้วยเพราะว่าสมัยนี้เอะอะแม่งออนไลน์อย่างเดียวไง
อืม กติกาเราง่ายมากเลยของการได้รับบัตรมีส่วนหนึ่งที่โทรศัพท์เข้าไปเพื่อขอบัตรจากทางน้าเน็ก
ครับ
นะครับต้องโทรศัพท์ไปมีใครที่ขอบัตรมาทางน้าเน็กบ้างฮะช่วยยกมือให้ดูหน่อยครับ
โอเค ฮะ กว่าจะโทรติดพี่ขอโทษพี่ขอโทษแล้วกันพี่ขอโทษ
นี่นะ
แล้วกัน
เสียงของแฟนน้าเน็กจะประมาณนี้ฮะ จะมีความแบบ ของ
แล้วช่องทางคุณแจกบัตรยังไง
ผมให้ตอบคำถามเข้ามา ว่า <laughs>
อ๋อเป็นคือต้องใช้สติปัญญา
ว่าอยากถาม
ทำไมแฟนกูไม่ต้องใช้สติปัญญากูแยกไม่ได้ อ๋อมึงแบ่งข้างเหรอ มึงแบ่งข้างเหรอ
ผมให้ถามคำถามเข้ามา
แฟนอันนี้
ว่าจะมาฟังน้าเน็กเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวดูหน่อยใครเป็นแฟน Perspective ช่วยยกมือหน่อยฮะ
นี่เป็นด้านใช้สติปัญญาในการ ผมไม่อยากให้ลูกเพจผมเปลืองสมองยุ่งยากมึงโทรให้ติดจบ ผมเน้นง่ายๆ
แต่จะมาจากฝั่งไหนวันนี้เป็นบรรยากาศที่เรามาอยู่ร่วมกัน ก่อนที่เมื่อกี้นะพูดเรื่องไม่จบเลยว่าตกลงคือจบยัง
เรื่องพรหับ
เรื่องหญิงอะ เรื่องหญิง
เรื่องหญิงอะไร
น้องครีเอทีฟที่ชื่อหญิงอะ
อ๋อ เราข้ามตรงนั้นไปแล้ว
อ๋อ
เราจนมาตรงนี้แล้วว่าสุดท้ายเราก็เป็นรูปแบบแบบนี้ดีกว่า
เออ แล้วเขาจะตั้งท่าออกมาสวยจังเลย
แล้วหวังว่าสิ่งที่เราพูดคุยกัน